และหนึ่งในการบริการที่สำคัญที่ทาง Naphat Property มอบให้สำหรับคนพิเศษของเรานะคะ ก็คือเรื่องของการฉีดปลวกค่ะ เพราะปลวกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เป็นปัญหากวนใจของหลาย ๆ บ้านเลย เพราะว่าเวลาเรามีเฟอร์นิเจอร์ไม้ เรา built-in เกี่ยวกับวัสดุไม้ต่าง ๆ เนี่ยก็จะมีความกังวลเรื่องของปลวกใช่ไหมคะ วันนี้ Naphat Property เองนะคะ เรามีบริการฉีดปลวกให้ ซึ่งตรงนี้เองนะคะทางลูกค้าสามารถเรียก service ได้เลยนะคะ 1 ปีเนี่ยเรียก service ได้ 2 เดือน 1 ครั้งเลย และเราต้องหมั่นสม่ำเสมอในการฉีด แต่วันนี้ครั้นี้จะพาทุกคนมาดูกันว่าบริการที่เรามีให้นั้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการฉีดปลวกเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามคณิงกันเข้ามาเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะครั้นี้เองก็อยู่กับทางพี่มานพนะคะ ซึ่งวันนี้พี่มานพเองนะคะ เป็นตัวแทนนะคะมาฉีดปลวกให้กับทางบริษัท Naphat Property ค่ะ เดี๋ยวให้พี่มานพแนะนำตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็เล่านิดนึงเนาะว่าจากบริษัทอะไร
ผมมานพอุบลรัศมีมาจากบริษัท MK กำจัดปลวก
ค่ะทีนี้เดี๋ยวให้พี่มานพเล่านิดนึงเนาะว่ารายละเอียดเนี่ยว่าทำไมเราถึงต้องฉีดปลวกแล้วก็ปัญหาที่พบเจอสำหรับลูกบ้านเนี่ยในการฉีดปลวกคืออะไรคะ
ก็คือป้องกันที่จะเจาะนี่ส่วนใหญ่ปลวกมันจะขึ้นตรง ตามวงกบหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็ไอ ตรงใต้บันไดห้องเก็บของ
ค่ะ
แล้วก็หลังบ้านนะครับ ตีนวงกบเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่เราป้องที่เจาะพื้นนี่ป้องอัดน้ำยาลงไปใต้ดิน
ค่ะ
<coughs> เพื่อจะป้องกันปลวกใต้ดินนะครับจะขึ้นมา
อืม อืม
ครับ
แสดงว่าปลวกเนี่ยจริงๆแล้วที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยคืออยู่ใต้ดิน
ใช่ครับ
โอ้ แล้วคราวนี้มีข้อสงสัยนิดนึงค่ะว่าเราเนี่ยมีวิธีการเลือกจุดที่เจาะเนี่ยหรือว่าบริเวณที่เจาะเนี่ยยังไงบ้างเราอันนี้เราเจาะกลางบ้านได้ไหมคะหรือว่าจริงๆมันมีจุดเฉพาะสำหรับการฉีดปลวกโดยตรง
มันมีจุดเฉพาะที่การฉีดเจาะเพราะว่าหนึ่งที่เราเจาะนี่มันจะเป็นวงกบไม้ ที่มันจะขึ้นจากใต้พื้นนี้
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตามไอ้ห้องน้ำอะครับมันก็จะมีวงกบเหมือนกัน ครับแล้วก็ ไอ้ตรงห้องเก็บของอะครับอันนี้ก็จะเป็นวงกบเราก็เจาะตรงใกล้ๆตีนวงกบเพื่อจะอัดน้ำยาลงไปใต้พื้นเพื่อจะไม่ให้มันขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็เนี่ยตรงบันได
ค่ะ
ที่ปลวกที่มันจะขึ้นอยู่ใต้ตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
น่ะหลายๆบ้านเนาะจะเจอปัญหาว่าบันได
เจอปัญหาตรงบันได
บ่อยมากเดี๋ยวบันไดเนี่ยเหยียบไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นออสแอดเนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยอาจจะมีปลวกในการเจาะกินไม้ไปหมดแล้วนะคะที่เราไม่ได้เพียงแต่การฉีดปลวกเพียงแค่ชั้นล่างนะคะทุกคนเราฉีดชั้น2ด้วยเดี๋ยวถามพี่มานพนิดนึงว่าเอ๊ะเราฉีดชั้นล่างแล้วปลวกไม่น่าจะขึ้นไปแล้วทำไมเราถึงต้องฉีดชั้น2เพิ่มเติมด้วยคะ
ครับ ครับ มันจะขึ้นวงกบแล้วก็เดินตามบัวไม้เพื่อมีตู้ตั้งข้างหลังเนี่ยมันก็สามารถเดินตามบัวขึ้นที่จะไปคืนตู้ ตู้ไอ้เสื้อผ้าเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคเราไม่ได้ฉีดเพียงแค่พื้นเนาะเราฉีดถึงชั้นบนด้วยเพื่อเป็นการป้องกันชั้น2นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ปลวกเนี่ยขึ้นไปถึงชั้นบนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราตามพี่มนพกันไปดีกว่าว่าพี่เขาจะไปฉีดจุดไหนกันบ้างเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ครับ ถ้าฉีดงั้นเดี๋ยวเอาต้องเอาถังมาด้วยนะเอาถังเล็กถ่ายนะ
มาค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ชั้นบนแล้วนะคะเดี๋ยวถามพี่มานพนิดนึงว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนกันดีคะถ้าเราจะเริ่มฉีดที่ชั้น2ตรงนี้
ครับ ก็คือไล่จากหน้าบันไดเข้ามา ตามตีนวงกบอะครับ
ค่ะ
เนี่ยจะฉีดแล้วก็ตามบัว แต่ก่อนมันเคยมีบัวไม้อะครับ มันก็จะขึ้นตามบัว
ค่ะ
เดินมันจะขึ้นตามตีนวงกบแล้วก็มากินวงกบเลยพวก
อันนี้คือเดิมถูกไหมคะแล้วเราเจาะให้ดูว่าอันนี้คือมันไปหมดแล้วมันโพรงหมดแล้วเนาะ
ครับ ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือถ้าของ Naphat Property เรานะคะตัววงกบตรงนี้เราก็ทำการรื้อออกนะคะเพราะว่านี่มันเป็นของเดิมของตัวบ้านพฤกษาที่เรารับมานะคะรื้อออกเสร็จเราก็จะทำเป็นวงกบใหม่ให้แต่วันนี้เราจะเริ่มตั้งต้นกันตั้งแต่การฉีดปลวกก่อนนะคะเพื่อป้องกันจุดนี้แล้วก็รักษาวงกบเราในอนาคตให้ดียิ่งขึ้น
อ่า อ่า
ค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วการฉีดปลวกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดต้องให้ทีมบริษัทในการเข้ามาฉีดเลยไหมเราเนี่ยสามารถทำเองได้หรือเปล่าอันนี้พี่มานพแนะนำยังไงดีคะกับเรื่องของการฉีดปลวกด้วยตัวเองและจ้างทีมมืออาชีพอย่างพี่มาฉีดให้ดีกว่า
เพราะว่าบางทีส่วนใหญ่ลูกค้าไม่รู้จุดตรงที่ปลวกมันขึ้นน่ะที่ปัญหาปลวกขึ้น
ค่ะ
บางทีลูกค้าเจอเฉพาะจุดบางที เจอตรงจุดที่มันไม่ขึ้นไปฉีดมันก็ยังไม่หายแต่เกิดไปฉีดตรงจุดที่มันขึ้นมันก็ยังช่วยได้ไอ้นักป่าครับ
ค่ะ แสดงว่าข้อดีเลยคืออย่างทีมงานมืออาชีพอะค่ะเขาจะรู้จุดเนาะเพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่เขาผ่านบ้านมาเป็นพันๆหลังเนี่ยเขาจะรู้ว่าจุดหลักๆที่ปลวกมันขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่จุดไหนนะคะแล้วก็ในเรื่องที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของการปลอดสารเคมีเนาะให้ทีมมืออาชีพนะคะที่เขามีอุปกรณ์นะคะมีน้ำยานะคะในการดูแลตรงนี้ดีกว่าเพราะบางทีลูกค้าเองจะเข้าใจว่าเราซื้อเชลไดมาฉีดเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไหมในการกำจัดปลวกคือมันก็อาจจะกำจัดได้ในระยะชั่วคราวเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าถึงพื้นตั้งแต่ต้นหรือรากเหง้าของปลวกเขาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ชั่ว ครับ
ยังไงก็ให้พี่มานพนะคะดูแลในการฉีดปลวกดีกว่าค่ะ แล้วบริเวณห้องครัวค่ะพี่มานพอันนี้อยากรู้ว่าพี่มานพเองจะต้องเจาะปลวกจุดไหนบ้างคะ
ไอ้ ตรงซ้ายฝาเนี่ยครับ ป้องกันไว้แต่ว่ามันเพียงว่ามันไม่มีวงกบเผื่อว่า
ค่ะ
ลูกค้าจะมีตู้อะไรมาตั้งเนี้ยมันก็สามารถจะขึ้นมาได้
เจาะลงไปเลย ใต้พื้นดินเหมือนกันนะคะแล้วนี้มันจะไม่กระทบกับพวกแบบท่อเทอหรือว่าโครงสร้างของบ้านเหรอคะ
ก็ดูรู้ครับเพราะว่าตรงไอ้เราก็ต้องดูครับต้องขยับมาตรงนี้จุดที่ขึ้น ครับ
ก็คือถ้าอย่างของพี่เองด้วยประสบการณ์เนาะก็จะรู้จุดว่าจุดตรงนี้ไม่สามารถที่จะเจาะได้แต่ถ้าจุดนี้ขยับมาหน่อยอะค่ะก็จะเป็นจุดที่มันจะลงที่ถึงปูนถึงชั้น
ใช่ พื้น
ดินพอดี
ครับ
นะคะก็จะได้ตรงจุดมากกว่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่มานพมากๆเลยนะคะที่ให้มาเป็นวิทยากรนะคะในการแนะนำเรื่องปลวกให้กับเรานะคะครั้งหน้าค่ะที่จะพาทุกคนไปชมหลังไหนนะคะอย่าลืมติดตามกันเลยนะคะเพราะบอกเลยว่าทุกหลังที่เราจะพาไปทุกคอนเทนต์ที่เราจะทำนั้นอยากจะสื่อสารการทำบ้านของ
ครับ
Naphat Property เนี่ยให้ทุกคนได้รู้นะคะและให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่า Naphat Property เราเองนะคะเป็นบริษัทบ้านมือสองรีโนเวทที่ใหญ่ที่สุดและตั้งใจทำบ้านที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าคนพิเศษของเราค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย